ก็กราบสวัสดีทุกท่านและชาว Call of Duty Mobile ทุกคนด้วยครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับช่องAutPyTV รายการที่เล่นเกมไปวันๆครับผม ก็อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตเล่าเรื่องอะไรสักนิดนึงนะครับ ว่าเผื่อใครไม่เข้าใจว่าทำไมถึงผมเล่นปืนนี้นะครับผมก็เรื่องมีอยู่เว้เฮ้ยว่า ก็ ในครั้งอดีตนะครับ ก็มีปืนหนึ่งที่มันเข้ามาใหม่อย่างปืนฟาโลนะครับผม ซึ่งการได้ฟาโลมาเนี่ยคือมันเป็นปืนที่มันต้องสุ่มนะครับผม ซึ่งการสุ่มนั้นเป็นแบบการสุ่มที่โคตรแพงนะครับผมซึ่งผมไม่มีตังค์นะครับ ก็เลยแบบอยากจะเล่นปืนมันนะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลเฮ้ยปืนอะไรวะที่มันคล้ายคลึงกับฟาโลแบบยิงแบบ4นัดตายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสำหรับคนสายฟรีอย่างผมเนี่ยมันต้องรอสัก1เดือน2เดือนมั้งจำไม่ได้นะครับ ที่มันขายฟาโลฟรีครั้งแรกเป็นแบบ skin สีแดงนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับ ว่ามันเข้ามาขายฟรีตอนไหน แต่ผมก็ซื้อไว้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ขายอ่ะผมก็อยากเล่นมันมากครับ ผมก็หาปืนที่มันคล้ายคลึงกับมันนะครับ ซึ่งมันแทบจะไม่มีปืนไหนเลยยกเว้นปืน Chicom นะครับผม <laughs> อ่ะงั้นผมก็ขอสรุปเลยกันครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน Chicom นะครับผม <laughs> กูเล่าอะไรตั้งนานวันนี้ <laughs> บอกว่าอยากเล่นปืน Chicom ก็จบแล้ว โอเคครับ ก็ถามว่าทำไมถึงผมอยากเล่นปืนนี้ก็คือผมคิดถึงปืนนี้มากครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ตอนที่ฟาโรยังไม่มาผมก็มาจับปืนนี้แทนนะครับผมเป็นปืนที่ผมฝึกเล่นตั้งนานครับ กว่าจะ ช่ำชองและชำนาญนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้จับมันมานานแล้วก็เลยคิดถึงปืนนี้นะครับ ก็ปืน Chicom นะครับผม ปืน Chicom นะครับ มันเป็นปืนที่ damage ค่อนข้างที่จะเบาแล้วก็อัตราการลั่นเป็นลั่นทีละชุดครับชุดละ3นัด แต่ปืนมันยิง4นัดตายนะครับผมแต่ก็ยังมีโอกาสที่ยิง3นัดอยู่นะครับ เพราะว่า damage ถ้าเกิดโดนหน้าอกมันจะเป็น35 damage ทันทีเลยนะครับผมแต่มันเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าเวลาคนถือปืนอ่ะ เราจะยิงติดมือนะครับผมซึ่งยิงติดมือ damage มันแค่27นะครับโดยที่มันต้องใช้เพียง4นัดเพื่อสังหารศัตรูนะครับผมแต่ปืนมันลั่น3นัดไงมันต้องลั่นที2ชุดตายนะครับผมซึ่งเป็นปืนที่เล่นยากมากครับต้องใช้อาศัยความแม่นอย่างหนักครับผม เพื่อที่จะเล่นปืนนี้ได้นะครับผมก็โหฝึกเล่นมาตั้งแต่ตอน rank season 3หรือ rank season 4ผมจำไม่ได้ครับแต่ฟาโลมาที่มาเข้าใหม่ๆก็ประมาณ season นั้นครับเป็นปืนที่ท้าทายอีกปืนหนึ่งนะครับผมที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ต้องฝึกใช้มันเพื่อแบบชำนาญเพื่อให้เรายิงแม่นขึ้นแล้วเราสามารถไปเล่นปืนอื่นได้ดีขึ้นนะครับมันเกี่ยวอะไรวะปืนนี้ โอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไปรับชมคลิปของผมได้ครับโหบอกเลยว่าผมเอาปืนนี้ไปลง rank Legend ด้วยบอกเลยว่ายังเดือดนะครับไม่รู้จะยิงใครได้ไหมครับก็ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ถ่วงทีมมากเกินไปมั้งหรือถ่วงวะไม่รู้เหมือนกันว่าจะถ่วงทีมไหมนะก็เป็นคอนเทนต์แรกครับที่สรรหามาทำครับผม <laughs> โอเคครับก็ไปรับชมได้เลยนะครับผมยาฮู โอ้โหด่านแรกมาก็ ด่านนี้เลยเลย <coughs> โอเคครับก็อยู่กับ Chicom นะครับผม โหมีแต่คนเล่นปืนเบต้านะครับ <laughs> จะสู้ได้ไหมเนี่ย วิ่งขวาก่อนเลยตัดขวา
Hardpoint identified. It's too close. Fight.
โอ้ยยิงเขาเกือบตายนะครับ โอ้โห ยิงสู้ไม่ได้ <laughs>
Contact with enemy!
ชิบหายแล้วจะเล่นไหวไหมเนี่ย
Targets in sight.
โอเค หนึ่งครับผม นั่น ระเบิด
Enemy contact.
โอ้โหยังโดนเหยื่อสารหลบแล้ว
Smoke grenade!
โอ้โหทั้งโดนระเบิดทั้งเทอร์ไมต์ เพื่อนเขาตัดซ้ายกันนะครับโอเคนั้นเราตัดซ้ายกับเพื่อนดีกว่า จะได้เคลียร์กลางทีเดียว แตกหนึ่งครับ แตกสองครับ ไม่สไลด์ไม่ค่อยติดเลย เพื่อนยืนสักนิดนึงก็ยังดีเพื่อนสักแต้มเพื่อหลังเข้าเกิดหลังกัน สวยครับ
Contact with enemy.
ยิงไปโดน โอ้ยิงไม่ตาย
Reloading.
เปิดเกาะ สวน
Enemy contact.
หนึ่งครับ ใส่แมกกาซีน
Changing mag. Cover me.
หลังก็เข้าเดี๋ยวแป๊บนึงเอาหน้าก่อน
Recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
เฮ้ยไม่แตกสองโอ้โหแตกตัวเดียวเองรู้จะแตกสองโดนขนาดนี้
Hardpoint is ours.
โอ้ยไม่แตกโอ้ยิงโคตรเบาเลย
Friendly Shock RC is coming.
อุ้ยผมต้องตั้งใจเล่นอีกนิดนึงละ โอ้โหยิงไม่แตกโอ้โหฟินิกซ์ลูดผมหายเลย
Hostiles have captured the hardpoint.
จะเล่นไหวไหมเนี่ย
Hunter killer drone deployed. Hardpoint contested. Hardpoint
รีแล้วหน่อยโอ้โหรีเริ่มไม่ทันโดนบนบ้านยิงครับ
Hostiles have captured the
โดนระเบิด ระเบิดใคร แตกเลยครับ โหมันต้องใช้ความแม่นจริงๆอ่ะยิงนี่ไม่ได้เลย โอ้โหซ้าย หันซ้ายไม่ทันนะครับมัวแต่ยิงตัวนั้นอยู่ สไลด์ยิง แตกครับ เห็นแมกกาซีน มันไม่เล็ง แตกครับ โอ้ยโอ้ยเจ้าซีหลบหน่อย โอเคเข้าไป ยิงแบบไม่เล็ง โอ้ยโอ้โห แตกเลยโดนพึ่ง โดนพึ่งต่อย ตกลงพึ่งต่อยหรือต่อยแล้ว โอ้ย รู้เข้าแล้ว โอ้โหหลังอีก อ๋ออยู่ชั้นสอง เอาแล้วชิบหายแล้วแต่ห่างเลยขนาดนี้ โอ้โหเอสไต เข้าไม่ได้แล้ว มากัน ไหนวะ ฝั่งโน้นเหรอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนยิงหน่อยขวา โอ้โหโดนระเบิด ไปฟินิก โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนู้นก็มี ไม่รู้เอาตรงไหนก่อน ในจุดก็มีขวาก็มี เพื่อนอยู่ขวาแต่เพื่อนไม่ตัดขวากันเลยอ่ะ เอื้อ สายยืนซ้ายให้ แต่เพื่อนเราคนยิงน้อยมาก ไม่เป็นไรยิงไปก็ขำๆครับ โอ้โหกอแลดกอแลดโอ้โหกอแลดจะพัง ยิงกอแลด เปิดเกาะแม่งเลยกลัวอะไรนี่แน่ ขวาซ้าย เอาว่าล่ะสไนครับ โอ้สไนยังแอบอะครับผมปืนอะไรครับนี่ โอ้โหสไนเกือบตายโอ้โหสไนยิงหัว เจ้ายิงข้าหรือ อยู่ไหน ไปไหนละไปนู่นละ โอ้โหขวาฟินิกอะมาโดนฟินิกอะ เล่นโคตรยากเลย แต่ยิงได้เยอะอยู่ครับ โอ๊ย
Hardpoint is ours. Hostiles have destroyed their sentry gun.
นี่ไงสไนด์ เฮ้ยระเบิด
Enemy in sight.
บน
Enemy swarm activated.
โอ้ โดนฝุ่นโดนนะหลบมา เกือบไป
Hostiles have captured the hardpoint.
อยู่ชั้นสอง
Online. Pick it up, team.
ไปไหนแล้ววะ
Hardpoint locked down.
สะกิดไป โอ้โหมัน no scope ทำไมมัน no scope ไม่โดน โอ้โหกระสุนแตกเนี่ยว่ะ
Hostiles have the hardpoint.
โอ้โห โดนอีโม่ครับ
Lost.
ล็อก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนยิงหน่อยสวย
Locked down.
เอาไม่เข้า เข้าด้านหลัง
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
ไม้แตกครับ ด้านหลังเข้า
Hardpoint is ours.
แตก
Hardpoint contested. Recon ready for deployment. Friendly Shock RC is ready.
ยิงไม่โดน อุ้ยโอ้โหหลังอีก เพิ่งเกิดมาแท้ๆ
Friendly Predator missile inbound.
ทำไม โดน
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
จะรอดไหมเนี่ย
Contested.
หลังโอเคไม่มี
Hardpoint lost.
<laughs> ระแวงหลังละ
Online. Friendly Shock RC is coming.
โอเคเพื่อนยื้ออยู่
Hunter killer drone
ทำไมเพื่อน
online.
อย่าไปหยอง
Hardpoint is ours.
ระเบิดโอ้โห หลบไม่ทัน
Inbound.
มีโทอีก โอ้ไม่มีปืนยิงก็วิ่งเข้าไปสไลด์หลบเข้าไปแล้ว ยิงไว้เพื่อน
Online.
เออ
Contested. UAV recon
ไว้เพื่อน
UAV recon is standing by.
เปิดไฟ
We tied for
ยื้อไว้เพื่อนยื้อไว้อีกยื้ออีกยื้ออีก อะไรตัวสไลด์เอาวะ <laughs> รอดไปเกมนึงว่าเกมแรกจะแพ้แล้ว <laughs> เหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยกับปืนนะเหนื่อยกับตัวเอง <laughs> โอ้โหกว่าจะรอดมาได้โหเพื่อนแบกแทบตายแล้ว <laughs> โอเคเราไปชมเกมที่2เลยครับเดี๋ยวขอพักหายใจแป๊บหนึ่ง โอ้อยู่ MVP ด้วยเป็นไง ว้า Chicom MVP แม่งงงกันใหญ่อะ <laughs> มันคงจะงงอ่ะ เฮ้ยปืนติดเบต้าเหรอวะเปล่าหรอกกูอยากเล่น <laughs> นะ ก็ย้อนอดีตหน่อยเนาะที่ผมเคยเล่นนะครับก็ยิงไป24ตัวโอ้โหแต่เพื่อนยิงไป28เลยวะ ก็ตายไป25นะครับแล้วก็ assist 25นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ขอพักหายใจแป๊บนึงแล้วไปดูเกม2นะครับ Let's go มาก็เกม2นะครับผม เป็นด่านนี้ด้วย ด่านนี้ผม ไม่ค่อยชอบเลยใน Hardpoint นะครับผม มันแบบมันเข้ายากไปนิดนึง เวลาเขาคุมโซนได้มันแบบเราเป็นฝ่ายเข้ามันจะเสียเปรียบนะครับ ถ้าจะเข้ามันต้องเข้าเป็นทีมคือต้องเข้า5คนเลยเข้าทีละคนก็โดนโดนโดนเป็นแถวนะครับ แต่ว่าไล่ก็เล่นได้ยิงมันๆขำๆครับอย่าไปซีเรียสเกมนะครับ เล่นเกมเล่นให้สนุกนะครับ ปาเบอร์แก๊สพิษไป ตรงกลางไป โอ้ย ไป โอเคเพื่อนเก็บไปได้ โอ้ลูกซอง ARM ซ้ายเพียบเลย โอ้โห โดนระเบิดไฟครับ ซอง KRM ก็โดนนะ โอ้ยโอ้โหเล็งไม่ได้ เอาตัวนี้ก่อน หมอบ โอ้โหยิงลูกซองไม่โดนเลือดเหลือปิ่มเดียว โอ้เมื่อกี้2นัดก็ตายแล้ว ไม่โดนนะ นี่ไงตัวนี้ไม่พลาด ไปครับ โอเคเพิ่งไปได้เจ็ดหักพอยครับ โดนเธอไม้ตัวเองไหมอ๋อเธอไม้เพื่อน โอ้ มันไม่โดนแกพิกันเลย เดี๋ยวโอ้โหจะกด UAV ไม่รู้เขาจะวิ่งชาร์จมา แม่งเลย
Shock RC is coming. Enemy Shock RC is coming.
โอ้โหไม่ทัน <laughs> ฝั่งเราสุดแต้มเจ็ดเค
Hostile hunter killer drone inbound.
มาเลยครับขำๆไปครับ อย่าไปซีเรียส
Targets in sight.
Online.
Enemy in sight.
เราไม่ได้มาเอาแต้มเรามาแจกแต้ม <laughs> ให้เพื่อนหัวร้อนเล่น เอาดิเอาดิ ได้แล้วครับ3แต้ม โอ้โห อย่าให้จับ KRM บ้างนะครับ อย่าให้จับนะ อย่าให้จับนะนี่เป็นคอนเทนต์นะ อย่าให้ผมเล่นบ้างนะ <laughs> อย่าให้ผมเล่น KRM บ้างนะครับผมเอาเลย โอเคตัดไปได้ตัวหนึ่ง ธนูเข้า พูดถึง KRM แล้วเปลี่ยนปืนเลยดีไหม อยากเปลี่ยนปืนมากเลยตอนเนี้ย <laughs> ดูจากเทียไม่น่าไหว โอ้โหขวาเพียบ <laughs> หลอยหลอยหลอย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งยิงดิโอจะเอากลางหน่อย ไม่เอาไม่ยอม ต้องเก็บไม่ได้ <laughs> ต้องเก็บไม่ได้ดิ โอ้แพ้อย่างรวดเร็วครับ แพ้ขาดเลย เชื่อโหอยากเปลี่ยนปืนมากเลยอะ <laughs> โอ้เขาแบบทิ้ง hardpoint แบบไล่คิวเลยอ่ะเขาไม่เย็ดแล้วอ่ะ โอเคเขาเย็ดละเสร็จละ โอ้โห ได้3-150แล้วครับผมเพื่อนเข้าไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับขำๆไปครับผม โอ้โหโดนปิดอีกต่างหาก อะไรครับเนี่ยโอ้ไม่ดูไม่ดูโอ้ <laughs> ตัวตานี้ยิงไปได้น้อยครับเกมนี้เล่นยากจัดๆครับผม ไม่รู้ทำไมถึงเล่นยากนะเพื่อนแบบเข้าไม่ได้เลย เขาน่าจะคุมโซนดีกว่านะครับผม แต่เกมนี้เข้ายากจริงนะครับก็เนี่ยตามนี้นะ <laughs> ยิงไป13ตัวนะครับผม เป็นเกมที่แบบโหเร็วมากเลยอะเร็วจริงๆ <laughs> โอเคก็ไปดูเกมที่3เลยครับผมโอ้แพ้ขาดเลย โอ้โหด่านนี้นะครับอยากเล่นด่านขวามากกว่าไม่เอาด่านซ้ายเลย ว่า Chicom มันยิงไกลมัน damage มัน drop นะครับมันจะยิงไม่ค่อยตายนะ จะเล่นก็เล่นได้ระยะใกล้แล้วก็กลางนะครับผม กลางนี่ก็แทบจะยิงไม่โดนละ โหแล้วด่านนี้ KRM เยอะด้วยครับ จะสู้ KRM ไหวไหมเนี่ย ผมเซ็ตมาว่าผมอยากเปลี่ยนปืนมากเลย <laughs> เอาปืนอะไรมาเนี่ย <laughs> เอาปืนอะไรมาเนี่ย ไม่เป็นไร เนี่ย Chicom แหละ มาขนาดนี้ละต้องเล่นให้จบนะครับ
Hardpoint identified.
เล่นให้สุดแล้วหยุดที่พักผ่อนนะครับผม
Fight harder. Hostiles have captured the hardpoint. Lost the lead.
AI ยังวิ่งมาแล้ว นี่แน่อัดไป
Hardpoint is ours. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint
เอามีตัวยืน
We tied for the lead.
ครับ
We've taken the lead.
เดี๋ยวเพื่อนลงมายืนหน่อย
Hardpoint contested. UAV online.
โอ้โห ซ้าย
It's too close. Fight harder.
โอเค ผมกำลังวิ่งเข้า
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
เพื่อนพยายามเข้าแล้ว โอ้โห ลูกซองเยอะเกินนะครับ เนี่ยมันจะด่านนี้เขาเล่น KRM กันครับ มันจะได้เปรียบกว่าเนาะ มุมอะไรมันได้เลยสะบัดง่ายๆเนี่ยเลย
Spotted. Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
นี่แน่โอ้โห เนี่ยมันยิงไม่ไหว
Recon is standing by. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
ไม่อะไรตั้งใจเล่นไป
Advised. Hostile Predator
อันนี้ต้องเพื่อนละ
Hostile
เพื่อว่าจะรับ KIM ไหวไหม
Hardpoint. Hardpoint locked
ขอโทษนะเพื่อน เราทำเพื่อคอนเทนต์อะ
Changing mag. Cover me.
คอนเทนต์ในวันนี้เราสำเร็จให้ได้ โอ้โหหลังยิง โอ้โหถ้าหลังไม่ยิงแล้วตัวหน้าแตกอะ
Hardpoint is ours.
เก็บไปคนละตัว เฮ้ย โอ้โหหลังเพียบเลย ออกมา
Heads up. Enemy UAV spotted.
ออกมา
Hardpoint identified.
Enemy contact.
แหม
Hardpoint locked down.
เล่นได้ไงวะเนี่ย ไม่ใช่เล่นได้ไง กูเล่นทำไมวะเนี่ย Chicom กูเล่นทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเอารถไฟมากิน
Hardpoint contested.
มาได้สักตัวหนึ่งไหมแตกไปหนึ่งครับ จะได้เอาฟักระเบิดครับ
Lost the lead.
ครับ สองครับเปิดโล่ โดนลงโอ้โหแต่จุกไม่ทัน เพื่อนเก็บหมดไหม ทีมโอเคสวย ว่าเหลือ2ตัวเก็บไม่ได้
Shock RC is coming. Hardpoint contested.
ครับ โอ้โหยิงตัว2ไม่ทัน โอ้โหเล่นยากเล่นยาก
Targets in sight.
โอ้ยหลบปุ๊บสไลด์หลบออกมา แตกครับ
Changing mag.
โอเคเปลี่ยน point
Hardpoint locked down. Hardpoint identified.
โอ้โหล่อ MXR มาเล่นแล้วครับผม เฮ้ย หลังเข้า ไม่เข้าวะอยู่ด้านหน้าเลย ด้านหน้า3โอเคเพื่อนเก็บไปแล้วโอ้โหด้านหน้าเพียบเลยโอ้โหโดนระเบิดทำไมผมโดนระเบิดอย่างเดียวเลยวะ ไม่เข้าใจ
Enemy contact. Targets in sight.
แตกหนึ่งครับ แตกครับ เปิดเกาะ
Enemy contact.
แน่ดักครับโอ๊ยระเบิดแสงหันเร็วๆเวลาโดนระเบิดแสงมันจะหันช้านะไม่ระเบิดแสงเนี่ยเขาเรียกระเบิดสตันนะครับผม กระโดดลบ โอ้โหแต่โดนลูกซองพอดีครับ กระสุนหมดไปหน่อย ยิงไม่ทันนะครับ Chicom ต้องใช้อาศัยความแม่นจริงครับผม ไม่ได้เลย เอ้ยขวาเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้เก็บได้ไหมเก็บได้ สวยอยู่ เฮ้ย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 โอ้โหไม่น่ากด UAV เลย มันน่าจะ ผมอยากให้แบบกด UAV ถ้าเจอศัตรูก็สามารถกดยิงได้อะไรประมาณเนี้ย
Tango down.
แต่นี้มันกดยิงไม่ได้ครับเมื่อเราใช้พวกของสกอร์อะไรพวกนี้นะครับ แตกเลยโรชาซี ด้านบนเข้า เอาด้านล่างด้วยเอาล่างก่อน
Targets in sight.
ตาย แตก แมกกาซีน ล่างเข้า โอเคเปิดกรอบไว้ก่อน เดี๋ยวเตรียมเปลี่ยน point นะครับ ตอนนี้แต้มเท่าแล้ว สูสี มาดักตรงนี้เลย เขามาตรงนี้เยอะนะครับ ขวามาด้วย แม่งวางป้อมปืนมายิงผม เฮ้ยหมา ใครเสกหมามา เกือบตรงนี้สวยนะครับ แตกครับผม เฮ้ย แตกครับ ดีนะเพื่อนช่วย อะไรแตกครับ กระโดดลบ แตกครับ กระโดดลบอีก โอ้โหธนู ผมยิงไปกี่ตัวแล้ววะ โอ้24 ตัว อย่างเก๋าบอกเลย ไป มาไหม ไม่มา
Tied for the lead. Heads up.
เก็บบน โอ้โห
Enemy UAV spotted.
บนไม่ทัน
Hardpoint contested.
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะแต่ยิงไม่ทันว่ะ
Contested. Hostiles have the hardpoint.
เพื่อนโดดมาโอ้โหเพื่อนบนก็มีครับ
It's too close. Fight harder. Hardpoint contested. Hardpoint.
เอาแล้วพอยนี้จะรอดไหมเนี่ย ออกมา ออกมาดิ
Online. Heads up, team. Enemy UAV spotted.
กูไปละ
Cover me.
กูไปละ
We've taken the lead.
ครับแค่สองนี่แน่อยู่นั่นแหละ
Recon ready for deployment. Hardpoint contested.
โอ้โหด้านหลัง โอ้นึกว่าเพื่อนจะอยู่หลังกัน หลังโดนเก็บหมดเลยโอ้โห
Online. Enemy Shock RC is coming.
สู้ไม่ได้เลยครับ
We tied for the lead. Lost the lead.
แตกหนึ่งครับ เล่นโคตรยากว่ะเลยเกมนี้ เฮ้ย โอ้โหยิงไม่ทัน ไม่ได้ยิงไม่ทัน ผมยิงไม่โดน
Almost complete. Keep it up. Hardpoint locked down.
พลาดไปนิดนึงพลาดไม่ได้นิดนึงอะพลาดเยอะเลย
The hardpoint. It's too close.
โอ้โหไม่ตายด้วย โดน3 นัด
Lost the lead.
พอยสุดท้ายแล้วน่าจะพอยเนี่ยจะจบแล้ว เล่นไหวไหมเนี่ย
Hardpoint is ours.
แผลอะไรเพียบเลย
Heads up. Enemy UAV spotted.
ผมไม่ไหวแล้ว เอาแม่งเลยกัน FS9 เนี่ยมาทีมเราต้องชนะเว้ย ทีมต้องชนะเว้ย มาดิ ด้านในเพียบมีหมาด้วยธนูก่อน ทีมกูต้องชนะเว้ยไม่สนแล้วคอนเทนต์แล้วบ้าบอเลยไม่เล่นแล้ว เล่นไม่ไหวแล้ว
Heads up.
ไปช่างแม่งเอาไปก่อนยื้อขนาดนี้โอ้โหไม่รอดอยู่ สุดท้ายก็แพ้นะครับทำเต็มที่แล้ว <laughs> เรียกว่าทำเต็มที่ได้เต็มปากเลยนะ <laughs> ก็ผมเล่น Chicom เต็มที่แล้วนะมันได้แค่นี้ครับก็มันไม่เหมาะกับลงแรงเนาะมันก็ แทบจะไม่ทันเลยนะครับผมแต่ก็เป็นปืนที่เล่นมันอยู่พอสมควรนะก็เป็นปืนที่แบบว่า เป็นปืนที่ท้าทายปืนหนึ่งนะครับในสายแบบ ATK นะครับผมก็ ใครอยากยิงแม่นๆก็ลองใช้ปืนนี้ไปเล่นได้นะครับแบบว่าเล่นในโหมดธรรมดานะไม่แนะนำให้ลงแรงนะครับผม อันนี้ที่ผมกล้าลงเพราะผมแบบไม่ได้ห่วงแต้มอะไรนะครับก็ขึ้น Legend แล้วก็ปล่อยแต้มไปนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เล่นประมาณนี้นะครับ